สลับกัน
ยินที่แบบนักกดยืนอยู่ฝั่งซ้ายไง
น่าจะแบบเหมือนแบบเรียน ไม่ได้คนขับบ้างเหรอ เยี่ยม
เยี่ยมคืออะไรอร่อย ขณะนี้เราเป็นเวลา 7:39 นาทีครับ เป็นเวลากลางคืนนะครับ ใช้คำว่า PM หรือว่า AM
เลี้ยวได้เปล่า
ตอนนี้เราก็จะถึงเลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะครับ เราจะเดินทางไปที่ภาคเหนือ ไปเที่ยวพักร้อนกันนะครับ ระหว่างเหน็ดเหนื่อยในการในช่วงพัก ในช่วงปีใหม่เอ้ยในช่วงที่อะไรของมึงเนี่ย ระหว่างที่เหน็ดเหนื่อยมาตั้งแต่ทั้งปี ช่วงนี้เราก็จะเป็นการพักร้อน ให้หายเหนื่อย ไปคลายร้อนคลายหนาวกันนะครับผม
เอาให้ละ
กระเทยกำลังนอนอยู่นะ
ใครบอกนอน
มันกบอยู่
เออ
สวัสดีครับ อากาศตอนนี้ 23 องศานะครับ เวลา อีก5 นาทีจะเที่ยงคืนแล้ว โอ้ ข้างนอกน่าจะหนาวมากเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ แถว เลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะครับ จะเดินทาง มุ่งหน้าเข้าไปที่กำแพงเพชรทริปแรกเรานี่จะถึงที่แม่ริมประมาณ 10 โมงเช้าของวันที่ 2 ธันวาคม 2564 นะ
เด็กที่หาย
แต่ขี้หมามาก่อนนะบางทีรูปหน้านิสัยเป็นอะไรบ้าง ชอบรูปหน้าตัวเอง
หนาวอ่ะผมว่ามันเริ่มเย็นแล้วนะว่ามัน
มันหนาวแล้ว 23 องศาแล้วเนี่ย
เออจริงด้วย
จากข้างนอกมันข้างนอกมันมาจาก มันหนาวได้เหรอ มันต้องหนาวข้างในสิ โอ้ ถึงไหนแล้วเนี่ย กำแพงเหรอ
กำลังจะเข้ากำแพงเนี่ย ตาดีนะผม อ่า ในอัดได้น่ะ
อ่านเลย ก็เป็นโบราณนะครับ อ๋อเป็นเม็ดก็ได้ครับ
ครับ ดูอะไรนะ
พอแล้ว
ผลไม้ อะไรพี่ ไม่เจอเลยอากาศหนาวขนาดนี้ ไอไฟท้าย10 ล้อ
ตอนนี้ถึงเถินแล้วนะครับ จะเข้าลำปางแล้ว
แต่ถือว่าช้ามากเลยนะรู้สึกว่าขับรถมา12 ชั่วโมงแล้ว
เดิน เช้านะครับ บรรยากาศเช้าๆวันที่2 ธันวาคม 2564
เหลือแค่ต่อ รถแท้ รถ
ตอนนี้เราถึงลำปางแล้วนะครับ เราจะมาถ่ายรูปกับ 12 ปันนา หลักกิโลที่ใหญ่ที่สุด ใน ลำปางนะครับ
อะไรอยากได้มุมไหนอะเลือกเลย กลางวันไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
ตอนนี้ก็กำลังจะเข้า สู่จังหวัดลำพูนแล้วนะครับ สำหรับตรงนี้เราจะเลี่ยงเมืองไปทางลำพูนเพื่อจะอ้อมไปเชียงใหม่ ขั้นขึ้นภูกระดึงเอ้ยไม่ใช่ ดอยอินทนนท์
ดอยถนน
นะจ๊ะ
นี่เราขึ้นไปทำอะไรดอยอินทนนท์ นะ ต้องถามเมื่อกี้
ขึ้นไปอะไรก็ข้ามไปที่จะไปพักไง
ข้ามไป มันต้องผ่านดอยอินทนนท์อ่ะ
แม่ริมไปแม่อะไรนะแม่แจ่ม
เหรออ๋อ ต้องผ่านดอยอินทนนท์ไปใช่ไหม
ใช่ เรากำลังจะขึ้นดอยอินทนนท์นะครับ เพื่อจะไป ที่ แม่แจ่มนะฮะ ไปแม่แจ่มกัน เราจะผ่านดอยอินทนนท์ ก่อนนะครับ
ที่ลงกัญชาเนี่ยมัน
อย่าง เขาจะทำ นี่แหละครับชีวิตเรียบง่ายของชาวเหนือ
ตกก้อนสองก้อนก็ว่าไปอย่าง
ชาวเหนีย
ถ้ามัน ตกมาหมดนั่นคือ
<laughs> ชาวเหนือนี่คือหาฟางเป็นอาหารเอ้ยไม่ใช่ หาฟางเพื่อจะไปให้วัว
ดราม่าได้เจ้าบูลลี่บอก
นี่แหละครับ วิถีชีวิตชาวเหนือนะครับ บรรยากาศเรียบง่าย เป็นกันเอง
ยังไม่ได้คุยกับใครสักคนก็ดี
มีแต่คนดีดีแสนดี ใครจะมา ดีขนาดภาคนี้แล้ว ไม่มีที่ภาคไหนแล้วแหละ
เพราะว่า ยังไม่ได้คุยกับใคร ลองจะแวะไหม เผื่อจะไหว้วัดเก่า อันนี้วัดเก่า
ไม่รถเหลืองไหม
เดี๋ยวเราจะมากินกาแฟกัน ก่อนจะเข้าที่พักนะครับ ที่ ที่ไหนครับคุณพี่ จอมทอง
ชื่ออะไรวะ
นี่ดอกอะไร ดอกอะไรครับ บรรยากาศดีมาก อลินดาการ์เด้นนะ ถึงคาเฟ่แล้วนะครับ อันนั้นสันคอหรือคอครับ
ฮะ เหนียงครับ
เดี๋ยว ซื้อของไปตุนนะครับ ขึ้นเขาวันนี้ครับ
อะไรใคร
เอารวมๆกันสัก2 นาทีก็พอนะ แต่ว่าหยุด ตัดบทตัด ไม่ต่อเนื่องนะเอาแบบทีละ20 วิ
เอาใหม่สิพูดใหม่สิ
คนขอนแก่นพาคนเชียงใหม่มาเที่ยวนะครับ คนขอนแก่นบอกทางนะครับ Amazing Thailand เป็นซีรีส์ขายข้างหน้าเรา เหมือนที่บ้านเขากินกล้วย นี่แหละเขากินกล้วยของคนเหนือเขากินเนี่ย
โอ้ทาง
นะ
แต่เขาบอกว่าแตนก็ขึ้นได้เขาว่า
ใช่ปีนี้รับปีว่ะ
ไม่จริงจริงมานะ ฮะ จังใด ทางคือเป็นตาย้านแท้
มีเน็ตไหม มีเสียงอยู่ด้วยนะ
มีอยู่นะ 4G อยู่
ก็ในเบิ่ง TikTok นี่มันนอน
โอ้ถนนหนทาง แหม
ไม่ถ่ายไหมตรงนี้
ถ่ายสิ
เน็ต
กินซ้ายแล้ว ออกขวาหน่อย
ทางแหมอีพ่อ
ให้บอกให้ภาพเนี่ย
เปล่างบก่อสร้างนี่ ต้อง500,000อย่างเงี้ยจะมีงบให้แสนเดียวเนี่ย ก็เทลีนแล้วก็ลาด ตัดปูนสเต็งปูนจบแล้ว ว้าว
ไงวิวสวยไหม
เดี๋ยวอะ
นี่เลยเห็นไหม พลัง 1,800 30,000 ให้100แรงม้านะครับ รถเข็นแรงขึ้นได้
ยังไม่ครับ
รถให้แบบ จำ มีสอนออโต้ให้อยู่แล้ว
ไม่น่ามันลง
โอ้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 
โอ้เจ้า เฮ็ดจังหวะมาได้ไหม
ไหนล่ะพี่โอ้นู่นนู่นอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวให้เขาลงก่อน
พี่ไปข้างหน้าก่อน
เดี๋ยวให้เขาลงไปก่อน เออให้เขาลงไปก่อนนู่นมันอยู่ฝั่งนู้นหนู
พี่ถอยไปข้างใน ได้ไหม เสียวแท้ว
เป็นปูนอะคือกลางได้นะ แล้วของเรายังไง เนี่ยก็เนี่ย 1 2 3 4
ตะ
<laughs>
แต่พี่โจไม่มาเนี่ยขาดนักร้อง
เพจใน Facebook เหมือนกัน นี่ครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
อ๋อ น่าจะอยู่แถวแม่ริม
เมื่อกี้ลืมดูภาพเลย
ทางเสมิงไม่มันไม่มีชื่อนี้
อ๋อ
เสมิงมีน้อยแต่วิ่งเข้าไปไกลเหมือนกัน เลยแม่ริมไปอีกเลยนั่นไปอีก ขึ้นเขาลงห้วยเหมือนกันครับ ไกลไกลเหมือนกัน
โอ้พี่ถ้ามาที่นี่ได้ก็คือ ที่อื่นไม่น่าจะ <laughs> เพราะว่า
ฮะ
อุ้ย โอ้ย มันไม่มอง อุ้ยอ้วน อย่าเพิ่งไม่ถ่ายผมจะถ่ายทำไง สวยไหมครับ วันนี้ทะเลหมอก ที่แคมปิ้ง จังหวัดเชียงรายเราเอ้ยจังหวัดเชียงใหม่นี่หว่า สวยงามมากครับวันนี้คุณเอฟเจอทะเลหมอกด้วย สุดยอด5 4 3 2 1ทะเลหมอกสวยไหมครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ของจังหวัดของคุณอะ เคยเห็นไหม
ไม่เคยครับ
ที่บ้านมีไหม
ที่บ้าน
ที่บ้านผม
ไม่มีครับบ้านผมอยู่ในเมือง
ไม่มีนะ ถ้าเป็นบ้านผมเนี่ยผมเอาทะเลไปอ่อมแล้วเนี่ย มันหายากไง ผมเอาไปทำอูเพียอะไรเนี่ย ไปใส่แกงอ่อมใส่ปลาร้าแล้วนะ
ทะเลหมอกหายาก
หายากมาก
Down in the place to be.
หากินไม่ค่อยได้นะช่วงนี้
Cares at the door, most definitely. Place to be.
ยอด บรรยากาศล้อมรอบเขาเลย ที่ทะเลหมอกนะครับกำลังจะปกคลุมขึ้นมาบนเขาความหนาแน่นน่าจะเพิ่มขึ้นมากนะครับ ตอนนี้
มันให้จอด
เราจะเอาสวิงมาซ้อนเอา ทะเลหมอกกลับบ้านนะครับเพื่อจะไปแกงอ่อมที่บ้าน
cat
นี่เรากำลังหาไอ้ย่านางกับ ผักขี้เหล็กอยู่เพื่อจะแกงใส่กันจะได้ไม่ต้องเปลืองทะเลหมอกนะครับ
มีต้นอะไรอื่นสวยๆบ้างไหมไม่มี
ที่นี่บนเขานี้จะได้พบกับคุณต้น มะฝรั่งนะครับแล้วก็ต้น
เฮ้ย มุมนี้ไม่สวยเรามีรถ
ดอกหญ้าสวยๆนะครับ บรรยากาศจะดีมากเลยครับ ไม่รู้หรอกเคย
ว่าจะถ่าย
โอ้ย
นี่อุตส่าห์เดินไฟอยู่นะ เบื่อมากเลย
เอาใหม่มึงเดินโหดเกิน
นี่ไงมันขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ยเริ่มเยอะแล้ว
มันมาจากทางนู้นเหรอพี่ มาจากทางนู้นเหรอ
I can't think.
มีหมอกขึ้นมาปกคลุมบนที่กางเต็นท์แล้วนะครับ ความหนาแน่นกำลังเพิ่มขึ้นนะครับ หมอกเยอะมาก
What am I supposed to do? Yeah. I can't.
พี่เขาจะเข้ากล้องนะครับกำลังเก๊กท่าให้อยู่ก็ขาดครับแตงโมครับ กินตลอดบนเขาลงเขา มาลงแม่น้ำได้ทุกสถานที่ กับต้มมาม่าแบบฟินๆ
เสียงดังไปหรือเปล่า
สุดยอด สุดยอดจริงๆอร่อยมากเลย
ครับผม วันนี้เราก็
โอ้ยอันนี้มันไลฟ์สดดีกว่า
มาจบที่นี่แหละครับม่อน
เดี๋ยวเอาใหม่ดิ
หมื่นหมากนะครับหมื่นหมากแคมปิ้ง นี่ก็โอ้โหก็สมบูรณ์แบบตามที่เราใฝ่ฝันที่ว่าอยากได้แบบนี้นะครับวิวสวยมีหมอกทะเลด้วย พบกับ EP ต่อไปนะครับ EP หน้าเจอกันที่แม่ริมครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มี EP ต่อไปเลย